คิม ขอดูหมากหน่อย
ฮัลโหล ไม่ได้
ขอลองพี่พี่กะอะพี่ไม่เคยทำแบบนี้
ไม่คิดถึงน้องนุ่งเลยเหรอฮะเดี๋ยวก่อนเซฮัลโหลกันดีๆก่อนถามก่อนสบายดีหรือเปล่า
คิม
แล้วค่อยถามเดี๋ยวผู้ชาย
คิมดูนี่นะ พี่ขอดูหมากหน่อยได้ไหม พี่ขอดูหมากหน่อยพี่ขอดูคิมอย่าเพิ่งพูดเยอะมันเสียเวลาขอดูหมากหน่อยไม่ไหวแล้วพี่อยากได้ผู้ชายพี่ร้อนพี่หนาว
บอกว่าคิมมีข้อดียังไงก่อนบอกว่าคิมอะ เสน่ห์ของคิมเบอรี่คืออะไรก่อนเดี๋ยวให้ดู
คิมเบอร์ไลท์อร่อยมากกินดี ได้ดูหมากยังเอาหมากมาให้ดูเร็วๆ ขอดูหมากหน่อย
อ่าอ่าเลย
ว่าไงจ๊ะ คิดถึงจังเลย
พี่หมากทำอะไรอยู่คิมเอาหน้าหลบไปสิ
อ้าว เดี๋ยว
เอาหน้า
ไม่ให้ดูแล้ว
นะ
ไม่ให้ดูแล้ว
อะไรยะกูยังไม่ได้คุยอะไรกับเขาเลย
คิดถึงนางคิดถึงนาง
ไม่ให้ดู
พี่หมากคิดถึงมาตุ้มไหมคะ
คิดถึงคิดถึงค่ะคิดถึงค่
เกลียดอ่ะ
เดี๋ยวละครเราจะออนแล้วนะรู้หรือยังละครที่เราเล่นด้วยกันเป็นพระเอกกับนางเอกไง
ะ
เออมีคนบอกว่าห้ามดูตอนแรก บอกว่าคิมห้ามดูตอนแรก
ห้ามดูเลยนะ โอ้โหตอนแรกพี่บอกเลยมากกับพี่เล่น love scene แบบดีสุดๆ
โอ้โห ใช่เหรอ
เออคู่เราเอง
เปิดเรื่องมา
คู่เราเองคู่เราเอง
เปิดเรื่องมาคิมพี่บอกเลยนะ อย่า unfollow พี่เพราะทุกอย่างคือการแสดง จริงๆคิมแต่ว่ามันคือการแสดงอะพี่ไม่เคยคิดอะไรกับหมากเลย
เอาเหรอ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 
ต่อหน้าคิมอะพี่ไม่เคยทำเลย เฮ้ยอยากเห็นหน้าหมากเยอะๆอะไม่อยากเห็นหน้าคิมเยอะ
เฮ้ย แล้วคิดถึงคิมบ้างไหม
คิดถึงไงก็ดูอยู่เออดั่งดวงหฤทัยก็ดูอยู่
ดูอยู่จริงเหรอ
จริงๆชอบมากในเรื่องที่คิมเล่นเป็นเจ้าหญิงผมยาวๆป่ะแล้วมีอยู่ในหอคอยแล้วเป็นผู้ชายปีนขึ้นมา
สวยปะ ไม่ใช่เดี๋ยวมันมีพันเต้ว
<laughs>
โอ
เอ้อ
ยดูจริงอ่ะ
คิม คิดถึงคิมนะแต่ขอพูดตรงๆพี่อยากคุยกับมา
อ่ะ โทรเลยไหมโทรหานางเลยปะ
ไม่อยากคุยอยากดูแต่อยากแอบมองเธอตรงนี้อยู่ในสายตาของคนของเขาแต่ขอได้มองเธอก็มีความสุขแล้ว อย่าเอามือบัง
พี่มะตูมน่าจะเหงาเนาะ
คิมเอาเลขบัญชีมา
เออดูเหงาอ่ะ
เหงาเหงาใช่ไหมเรา
คิมเอาเลขบัญชีมาพี่โอนให้คิมตอนนี้แสนหนึ่งไปซักผ้า
ได้เลยเดี๋ยวส่งไปให้นะ
โอ้โห อ๋อใช่สิช่วงนี้อีเวนต์มันงดอะเนาะ
ร้อนเงินนิดหน่อยจ้ะ
นิดหน่อยก็ต้องเอาอ่ะ
วอน
คิดถึงมากจังเลยรู้ป่าวว่ามากเป็นผู้ชายที่น่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้
ตั้งแต่ในกองแล้วอ่ะฉันชอบผู้ชายแบบนี้มากน้องเป็นเด็กที่แบบน่ารักอ่ะน่ารักเป็นผู้ชายแบบ
รู้ คิมอ่ะแล้วคิมล่ะแล้วคิมล่ะ
คิมเราไม่เคยร่วมงานกันนะเนาะก็เลยไม่ได้สนิท
ทำไมเราจะไม่เคยร่วมงานกันลืมแล้วเหรอฮะละครเรื่องแรกของคุณน่ะไม่ใช่เหรอฮะฮะ ฮะ
จำได้เรื่องนั้นจำได้
ถ่ายเรื่องแรกแอบรัก คุณสามีออนไลน์แล้วก็ลืมเลยนะ
อ่ะ วายมึงจำชื่อละครผิดนะไม่ใช่แอบรัก
แอบรักคุณสามีไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่หมายถึงละครที่เราเล่นด้วยกันเรื่องอะไรลืมเหรอ
อ๋อเดี๋ยวกันนะ
เอาละ
นางร้ายที่รัก ไปดูได้เลยค่ะเล่นอะไรก็ไม่รู้
อย่าดูได้ไหมอ่ะตอนนั้นหน้ายังไม่รู้จักโบท็อกกับฟิลเลอร์เลยอ่ะ ที่สวยขึ้นป้าจากวงการบันเทิง
ค่ะ ก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันค่ะ
แต่คิม คิมตัวเองสวยขึ้นนะหุ่นก็ดีขึ้นเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่ากินคิมเบอร์ไลท์ค่ะ
เยี่ยมเห็นไหม
สั่งซื้อกันได้เลยนะคะ
โอเคขดหมดช่วงขายของพี่ให้ขายของแล้วขอดูหมากได้ไหม
หนังเข้าห้องน้ำให้ตามไปไหม
ตาม
ไม่ได้ค่ะ
อยากเห็นอริยบทของมากอะไม่ได้อยากคุยกับคิมคือพี่อยากคุยกับคิมแหละพี่คิดถึงคิมแต่พี่ไม่อยากคุยตอนนี้พี่อยากดูผู้ชาย
มันเกิดอะไรขึ้นนะนี่เหงาใช่ไหม
อุ๊ย เธอเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มดูเหรอ
ใช่ ไม่ไม่ถึงตอน ตอนหกแล้วมั้ง
ตอนจบพระเอกตาย
ดีไหม พูดเป็นเล่นอย่ามาไม่จริง นิสัยเธอเป็นคนแบบนี้อ่ะ
I love การ spoil ไม่ไม่ตายรอเล่น
เจ๊ ต้องบอกว่าตอนตอนตอนจบพระเอกตาย
ก็บอกแล้วอย่าเพิ่งไปบอกบอกทำไม
อ้าวไม่รู้เหรอ
เรื่องอะไร
อีเทวอน
เอานึกว่า อกเกือบหักเอาแล้วคุณสามี
อ้าวมั่วไปหมด
อ้าว
อ้าว
เลยค่ะ
อะไร
อกเกือบหักอะไรใคร
พระเอกตายเหรอ
ขอโทษนะมากอกเกือบหักตอนจบกูยังไม่รู้เลยค่ะกูไม่ได้ไปถ่าย
อะไรนะว่าอะไรนะเอากูถอกแล้วนะ
อกเกือบหักตอนจบกูยังไม่รู้เลยจบยังไง
น่าบทนะไม่รู้อีก บทอะไม่อ่านเหรอฟ้องพี่แอนดีกว่า
อ่านทำไมอ่ะอ่านเฉพาะบทตัวเองไม่ใช่หรอเพราะว่าพี่ไม่ได้รับเรื่องเดียวอ่ะพี่
ไม่ได้ค่ะคุณต้องอ่านคนของคนอื่นด้วย
เสียเวลาค่ะไม่ได้เป็นนักแสดงเป็นซุปเปอร์สตาร์
เดี๋ยวนะ โอ้ย
เฮ้ยแต่เรื่องนี้พี่ตูมเดี๋ยวเด็ดเด็ดเด็ดเขาได้คู่แบบน่าโคตรน่ารักเลย แล้วแอบเห็นแล้ว โคตรน่ารักเลย
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
เออ
นี่หมากกับมิวอ่ะได้ลงนิตยสารหรือยังฉันน่ะไปถ่ายนิตยสารกันมาแล้วนะแบบที่ยังไม่ได้ละครออน
จริงเหรอ wedding เหรอ
ซื้อหรือเปล่าซื้อหรือเปล่า ฮะ
ไม่ได้ซื้อ พี่แอนส่งไปค่ะ
ซื้อ อ๋อ
ไม่ละจริงยัดตังยัดตัง
เสียใจนะ
เออเออ
ขอขอถ่ายหน่อย
อุ๊ยคนดูเยอะจังเลยอ่ะ คนดูเป็นหมื่นเลยเหรอใช้ครีมไฮลาบูนะคะหน้าถึงใสขนาดนี้ไงก็
รีบขายของเดี๋ยวมีช่วงโฆษณาด้วยเหรอ
อ่ะหล่อนจะขายครีมอะไรได้เลยทำไมฉันจะขายไฮลาบูไม่ได้
โฆษณา
ไม่ครีมตะเกีย
โอเคคุย
หนูไลฟ์อยู่แล้วหนูพูดว่าอะไรจะต้องไปกินไก่แล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องย่อยแล้วเดี๋ยวสามทุ่มต้องไปนอนกูฟังอยู่
อุ้ยแอบดูด้วยอ่ะอุ้ยร้ายมาก
ดูค่ะทักไปหน้าห้องเป็นร้อยอักษรไม่อ่านเลยค่ะ
ว่างมากเลยคุณอะว่างจริง
อ่ะคิมรู้จักพี่มาเนี่ยกี่ปีสามปี
เกินแล้วไหม
เออสี่ปีเคยเห็นพี่ไลฟ์ไอจี
โน
สี่
เหรอ
นางอุ้ยนางร้ายที่รักสี่อุ้ยนางร้ายที่รักสามปีกว่าแล้วนะ
โนสี่ปีแล้ว นางร้ายที่รัก
เราเราถ่ายกันปีหนึ่ง
อืม นางร้ายที่รักนี่ก่อน เพียงชายมั้ง
ใช่ก่อนเพียง ถ่ายก่อน
ซึ่งเพียงชายประมาณเกือบสี่ปีแล้ว
อืมก็ประมาณสี่ปีอ่ะคิมเคยเห็นพี่ไลฟ์ขนาดนี้ไหมล่ะในไอจีอ่ะ
อืมไม่เคย
เชื่อหรือยังว่ากูไม่มีงานจริงๆ
เป็นเหมือนกันหมดแหละทุกคนนะ เป็นเหมือนกันหมด
แต่ว่าหมากยังมีคิมไงบ้านที่ไม่ได้มีหมากเหมือนคิมนะ
โอ้โห นี่ถ้าพูด
หรอ
นี่ถ้าพูดเก่งเหมือนพี่มะตูมนะจะไลฟ์ทุกวันเลยอ่ะ
จริงหรอ
มันเลยเป็นคนพูดไม่เก่ง
ก็มาหา นั่งเฉยๆเดี๋ยวพี่ไลฟ์ให้เองเดี๋ยวพี่พูดให้เอง
ดีดี
หมากหล่อจังเลยอ่ะทำไมขนาดอยู่บ้านยังหล่อเลยอ่ะหล่อแบบวัวตายควายตาย
พอละพอละพอละไม่ให้ดูละไม่ให้ดูละพอพอ
ถามจริงเถอะ
พอแล้วนะ
หนูจะเก็บไว้ดูคนเดียวตลอดไปเลยหรอไม่ให้ใครเห็นเลยหรือไง
ก็ไม่อยากให้พี่มะตูมเห็น
พี่เคยเห็นพี่เคยเปลี่ยนเสื้อเต็นท์เดียวกับหมากค่ะ
อู้เหรอคะ
ใช่ค่ะ รู้ไหมว่าพี่
มาพูดภาษาเยอรมันกันดีกว่า
หมากเปลี่ยนเสื้อเสร็จแล้วหมากออกไปแล้วพี่เข้าไปพี่ก็ดมเต็นท์
มันตดไว้
ใช่ค่ะมันตดจริงๆค่ะอีหมากเล่าเคยจะเล่าวีรกรรมหมากในกองให้ฟังทุกคนนี่เรื่องจริงนั่งกินข้าวเกรียบ
ใช่หรอเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งกินข้าวเกรียบอยู่หน้าเซ็ต
ใช่หรอ
หน้าเซ็ตมีใครบ้างวะมีพี่แอลมีไม่มีพี่แอน
ป้าพูดไปเรื่อยผมไม่เคยตดใส่หน้าพี่แอลนะ
ไม่ไม่ใช่หน้าพี่แอลแต่หน้ากูค่ะ และตอนนั้นอะนี่ยังไม่ได้สนิทมาก
โอ้ยพูดพูดอย่างนี้ใครจะพูดอย่างนี้ใครจะเชื่อ
ไม่แล้วตลกเลยเดี๋ยวป้าตลกตรงที่หมากอะมานั่งเก้าอี้แล้วกูก็เป็น feel แบบว่าเตาะผู้ชายอะเข้าไปนั่งตรงแบบตรงขาเขาแบบแบบเขาคุกเข่าแบบ
สมน้ำหน้า
ลั่นเหรอลั่น
แล้วอยู่ อย่างงี้ แล้วกูก็มีความรู้สึกว่าไอ้เหี้ยนี่คือพระเอกกูจะพูดว่าหมากโตดหรอไม่ได้ ไม่ได้คีบลุกน้อง คลิปลุกคลิปลูกน้องแต่
เฮ้ยคีบลุกให้หน่อยคีบลุกให้หน่อยแก้ข่าวเร็ว
มันไม่ทันแล้ว
แก้ข่าวให้หน่อย
คลิปลูกคลิปลูกน้องแบบเฮ้ยไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าพิมพ์ว่าน้องตดหรือเปล่าไม่ไม่กล้าถามว่าตดหรือเปล่าอยู่ๆนางพูดขึ้นมาเองว่าเออพี่ผมขอโทษนะว่าผมอันไม่ไหวจริง
ไม่ทันแล้ว หูรูดไม่ดีนั่นเอง อ่ะหูรูดไม่ดี
น้องมีมารยาท น้องมีมารยาทแต่คือเรื่องจริง
แล้วถ้าผู้หญิงตดอ่ะ
เออ
เอาน้ำสาดค่ะแล้วก็ไล่กลับบ้าน
ไม่ได้เหรอ
Nein, kann das nicht.
Kann es nicht furzen?
Nein, Frauen dürfen nicht furzen, nur Männer.
ซับเคิร์ฟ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 
Ich kann
อ๋อเอ ja genau. ผู้ชายพูดอะไรก็ถูก ไม่มีผิด
สอนให้นางร้องเพลง เอ้ยพี่มะตูมรู้จักไอ้นี่ไหม Laterne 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 Sonne Mond Sterne
รู้จักอีเพลงเด็กมากเป็นอะไรเอ่ย
ไม่อยากรู้ว่าจำไม่ได้แล้วมันคือมันคือวันที่เท่าไหร่นะ Laterne
Laterne มันคือวันที่ อืมกูยังจำตรุษจีนไม่ได้เลย
มันคล้ายๆกับฮอลโลวีนใช่ไหมที่แบบถือเด็กๆทุกคนต้องถือตะเกียงไปเคาะแล้วก็ขอขนม
ใช่แต่มันไม่ใช่วันเดียวกับฮาโลวีน
ไม่ใช่ฮอลโลวีนใช่เออนี่นึกไม่ออกเลยอ่ะ
แต่ไม่ใช่วันเดียวกับฮาโลวีน น่าจะสิ้น สิ้นปีอะ Laternenfest
สอนให้ร้องเพลงอยู่
ใช่ ไม่ได้คุยภาษาเยอรมันนานมาก
อืม เหมือนกันหายไปหมดแล้ว
ล่าสุดเจอคนเยอรมัน ดูคนเยอรมันที่ที่ ธนาคารเขาเขาพูดภาษาเยอรมันก็เข้าไปทักเขาเพราะว่าเขาอะพูดภาษาเยอรมันได้ก็อยากจะพูดแต่จะโชว์ภูมิไง
อืม อืม
เขาดูงงงเงงกับภาษาอังกฤษที่แบบต้องไปช่องไหนอะไรก็เลยเข้าไปทำหน้าที่ตำแหน่งนางสาวผู้จัดการธนาคาร
อืม เออ แล้ว
เดินเข้าไปพูดเขาพูดเขาว่า Wie geht es dir? Kann ich Ihnen helfen?
เนี่ย
อ่ะ
อ่า
เขาหันมาพูดว่า no corona อ้าวอีแรงมาก
จริงเหรอ
จริง
โอ๊ย แต่เขาก็ทำถูกแล้วแหละ
เหยียดเลย อะไรนะ
เขาก็ทำถูกแล้วแหละ
ดูกักตัวกันกี่วัน
วันนี้วันที่เจ็ดแล้ว
อุ๊ยอีกอาทิตย์นึงเลยเหรอคือไม่ได้ออกไปไหนเลยอาทิตย์หนึ่งเหรอหรือไง
ไม่ได้ไปเลยไปแค่ซูเปอร์แล้วกลับบ้านเลย
อ๋ออันนี้คือกักตัวตามที่กระทรวงบอกใช่ไหมการที่กฎหมายบอก คือเก็บตัวเอง
ใช่ค่ะ เก็บตัวเองให้อยู่บ้าน
แต่ว่าเราไม่ได้ไปพื้นที่เสี่ยงไม่ได้ไปพื้นที่เสี่ยงนะใช่ไหม
ไม่ได้เจอกับคนที่เป็นโดยตรง แต่ว่าเรามีการไปถ่ายทำโฆษณา ละคร ต่างๆ นานาที่เจอคนมากมาย เราก็เลยไม่
เราก็ไม่รู้ว่าอ่า
แล้วก็ไปอีเวนต์ด้วย อืม
และพื้นที่ที่เราอยู่อะเนาะก็สีแดงเลยรู้รู้รู้อยู่
ใช่รู้ใช่ไหม
<laughs> รู้สิ
เออนั่นแหละ
เขาไม่ได้ปิดข่าวค่ะเรื่องพวกนี้ข่าวดังค่ะ
<laughs> นั่นแหละแต่ว่าแต่ว่าเรา
แต่เราก็กักตัวเกินเกินระยะเวลาที่เขาให้กักแล้วไง
แต่เราก็กักตัวตลอดใช่เราก็ดูแลตัวเอง ดีพอสมควร
ของพี่ของพี่ วันที่ก่อนที่พี่แมทธิวเป็น เจอพี่นุ้ย
อืม
พี่นุ้ยไปสัมพี่แมทธิวมาแล้วก็มาถ่ายรายการต่อกับพี่นี่ก็คือเสี่ยงแต่ก็ยังไม่ได้กักเพราะว่าพี่รอพี่นุ้ยก่อนพี่นุ้ยสรุปพี่นุ้ยไม่ได้เป็นอากูรอด
อืม อืม อืม
แล้วก็ไปถ่ายไอแคนซีกับเจเจไอพาลิส
อืม อืม
ซึ่งเมื่อสองวันก่อนเจเจกับไอไอเพิ่งไปเจอแพรวา อ่ะกูเสี่ยงอีกแล้ว
อ๋อ แต่ตอนนั้นเขายังไม่ได้เป็นนี่ใช่ไหม
เออก็เลยลุ้นไอซ์ปรากฏไอซ์ไม่เป็น
อืม
ล่าสุด อาทิตย์ที่แล้วเพื่อนสนิทโทรมาบอกว่าเป็น
อืม
นี่ก็เลย
ใครเป็น
เพื่อนสนิทพี่คนนอกวงการ
อ๋อ
เพื่อนสนิทอยู่ลาซาด้าเออเป็น
แล้วได้เจอไหม
พี่ก็เลยบอกว่าแล้วเราเสี่ยงกันหรือเปล่าวะอ๋อกูไปกินซุกี้กับเขามาค่ะหม้อเดียวกัน ก็เลยกักตัวก็จะกักตัวให้ครบสิบสี่วันแล้วไปตรวจทีเดียวเลยก็คือถ้าเกิดเจอก็คือแจ็คพอต
แต่สุกี้มันร้อน
ร้อนมากร้อนสุดๆ
<laughs> ไม่ติดหรอก
เออกักตัวแล้วไปตรวจซะ
เออไปตรวจซะเจ็บคอไหม
อยากถามอยากถามหนึ่งคำถามไม่ใช่ถามหมากคิมนะถามบอยปกรณ์ว่าว่างนักหรอที่ต้องมาป่วนทุกคนในไลฟ์เป็นอะไร
จริงป่ะ นางมาเหรอ
จริง ไหนไหน
นางชอบมาเม้นบอกว่าอีตูมมึงว่างหรอเมื่อไหร่มึงจะหยุดไลฟ์แล้วก็ออกอยู่อย่างนี้ทุกครั้งที่ฉันไลฟ์เมื่อวานตีสองนะ
นางก็ว่างไง
นางก็ว่า
เออ คือฉันเหงาฉันฉันเหงานะเว้ยฉันออกตัวเลยว่าฉันเหงา
เนอะ เหงาเหมือนกัน
แต่บอยปกรณ์นะทำตัวเหมือน busy อ่ะแต่ตัวเองคือว่างค่ะ ดูออก
กิจกรรมเยอะ
ว่างกันหมด
เออ
พี่บอยบอกไลฟ์อะไรยี่สิบสี่ชั่วโมงวะ ขอโทษนะคุณบอยปกรณ์ การไลฟ์สดของมาตูมเนี่ยคนดูถ้าไม่แตะหมื่นนี่คือไม่ไลฟ์นะลงถือว่าเหม็น
เนอะ นี่มันน่าจะไลฟ์ได้หลายๆคนเนอะคงสนุก
ใช่พยายามทำอยู่
ทำไม่ได้
คือไลฟ์ ไอ จี มันไม่ได้ Facebook ก็ไม่ได้ปะมันต้องเป็นโปรแกรมแชทอันนึงที่ชื่อว่า Zoom อ่ะต้องโหลด โหลดแล้วก็เออลองทำดูแต่พี่ว่าอย่าไลฟ์หลายคนเลย
อ่ะ แค่นี้ก็ใช้ไม่เป็นละ
แค่นี้ก็พูดไม่ทันแล้วค่ะ
<laughs> เออ
พี่บอยบอกว่าเมื่อวานกูเห็นคนแค่สามร้อย
จริงเหรอ ไลฟ์ตอนกี่โมง
ตีสองจะให้ใครมาถ่างตาดูกูตลอดเวลา
จะบ้าเหรอ ตีสองคุณบอยยังไม่นอนอีกเหรอเขาทำอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะฉันลุกไปต้มมาม่าแดกค่ะแล้วคุณบอยก็เข้ามาแดกดันค่ะ แล้วไม่รับไม่รับคอกูด้วยนะไม่รับแบบเหยียดเหยียด
อืม
เหยียดเป็นคนอีกชนชั้นหนึ่ง
สงสารจังเลยอ่ะ มันน่าสนุกดีเนาะดูทุกคนแบบว่างแล้วแบบ
ใช่
เออมันแตกต่างกัน
แต่จริงๆนะมันเป็นเป็นมหกรรมการไลฟ์ไอจีที่สนุกมากมันมีแต่คนออกมาไลฟ์เยอะไปหมดเลยอะ
อืม ว่างไง
ใช่อุ๊ยมากนอนเล่นโทรศัพท์น่ารักจัง
เน็ตล่มด้วย
ขอโทษนะเห็นติ่งหูก็ไม่ได้เลยหรอมันต้องห่วงทุกอย่างเลยหรอ ชื่นชมผ่านจอยังไม่ได้เลยหรอ
ไปแล้วนะ <coughs> ไปแล้วนะ บาย ดีแล้ว
เออ
บายแล้วบาย
เจอกันพี่
บาย
มาเอามามาไปไปไปใกล้ๆหน้ามาก
มะตูมไปดูแอร์วอนก่อน
อ่ะ โอเค
ไปใกล้ๆหน้ามาก
อืม พอละ
มากเจอกันนะ
เจอกันนะ
อ่ะให้
บ๊ายบายมือสวยจังเลย
อ่ะให้เห็นกับมือ เด้
มากเจอกันรักนะจุ๊บจุ๊บคิมเจอกัน
เข้ม โอ้ย
Auf Wiedersehen.
นี่นะ Auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen.
Tschüss.
Pass auf dich auf นะ
Dich auch.
Bye.
Bye.
Ciao.
<laughs> เฮ้ยฟังดูจีนป่ะ โอเค บาย
แล้วคิมน่ารักอ่ะโอเคเนาะ